เลย ได้พอดีเสมอโต
สาคู อิหยังนึกว่ามีข้าวติ
บ่มี เดี๋ยวเอาใหม่
เขาขายที่กันหมดแล้วที่กลาง
เขาขายก็ซ่างเขา เป็นหยังเขาขายเนาะ ที่เฮา โอ้ย ทำมาหากิน เจ้าจะไปขายมัน
เฮ็ดไว้เสียเนาะ
เขาบ่สนใจ เขาโมโห เขาก็สิแบ่งขาย
โย สิไปแบ่งขายเฮ็ดหยัง
เก็บไว้
พ่อแม่สมบัติพ่อสมบัติแม่ให้มา สิขายกันเกลี้ยงเนาะพวกเจ้านี่
ขายหมดเลย
เออ เนี่ย ปลูกไร่นาสวนผสมจังซี่ เจ้าก็ค่อยๆ เก็บไปเถอะ
ทีละเล็กทีละน้อย
เนี่ย อู้ เจ้าเนาะ ดีเนาะ แนะนำ
ถ้ามันรวย มันก็รวยตั้งแต่พ่อแต่แม่มัน มันบ่ต้องไปคิดว่าจะไปขายที่เขาหรอก อันนี้หมากหยังนี่
ถ้ามันรวย รวยมานาน
เหรอ อันนี้หมากหยังนี่
หมากหนามเลียบ
หมากหนามเลียบ โอ้
กินบอกคนเจ๊กเขากินกันน่ะ
เขากินแบบใดอะ
เขาเอาไปดองแล้วก็ไปกินกับ
อ๋อ หมากหนามเลียบ นึกว่ามีข้าวที่เฮาสิหาข้าวให้ไก่กินนี่
บ่มี
ตัวเองเฮายังบ่มีให้ใครกินเลยตอนนี้
ก็ซื้อที่อื่นเขาหลาย ซื้อบ้านอีสมบูรณ์ บ้านอีสมบูรณ์ก็ข้าวขาดอยู่ที่ลงบ่อนซื้ออาหารกุ้งหั่น
หมดคือกัน
หมด
เขาได้หน่อยเนาะ บ้านมันเถียงว่าเกี่ยว เกี่ยวเขาก็ขายข้าวสดหมดคือว่าแหละ
เกี่ยวขายข้าวสดมาติ มันเข้าไปอยู่ คือจังบ้านบักไอ้เป้าก็มีข้าวบ้านนี้อยู่
บ้านตะเป้าแล้วมันแน่นอนอยู่แล้วนั่นเจ๊
เออ เขามาแต่ขาย 130 ไปติล่ะ พอขึ้นนั่นล่ะ มันร่อน เออ มันร่อนเอาแกลบเอาหยังออกเกลี้ยงเรียบร้อยละ
ขายถัง 130 ดิ
โอ้ ข้าวแห้งเขาก็ขาย 110 บาท 120 บาท แล้วแต่เขาหั่นแหล้ว
เพิ่มขึ้นแล้ว
เขาใส่กระสอบใส่โลโก้เขาล่ะ เขาเฮ็ดเป็นกระสอบถังๆ ไว้
ถุงละ 10 โลเลย
เขาก็ต้องเอาติ <laughs> ข้าวแย่ดี ข้าวหั่นมันหัก แต่ว่าเขาก็ขายบ่ทันแด่บ่หนีแด่ บ่ทันแด่บ่หนีแด่ มันก็บ่ได้สมควรสมส่วนมันหั่นติล่ะ โอ้ย แต่พรหมวกก็บ่ใส่เว้ย นี่เกษตรตัวยง
เออ
เกษตรตัวยงแน่นอนเลยเว้ย เออ เฮ็ด อ้าว บอกว่าใช้ไม่เสียล่ะ
แล้วบอก
ฮะ
เขาว่าตำบลน้ำหินเขาว่าเป็นโควิดโควิดกันที
โอ้ เป็นไงอ้อมขางอ้อมแก่ โอ้ อยู่นี่ล่ะ เจ้าบ่ต้องไปย้านหรอก โควิด
มันปลีกกันไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ มันปลีกกันไปหมดแล้ว โอ้ กระชายก็มีนะอันนี้ เจ้าคือมาปลูกจุ่มกันไว้อย่างซี่ล่ะ เจ้าเป็นปลูกห่างๆ กันได้ละ ต้นปลูกคนต้นบักม่วงบักม่วงหยังก็ปลูกได้ตัวกระชายนี่ อ๋อ เจ้าไปซื้อ เจ้าปลูกติดโคนบักม่วงไว้ ปลูกห่างๆ กันได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันก็แตกออกตัวเนาะ กระชาย บักหนามเลียบติ นี่ฮ้องบักหนามเลียบเนาะ
เพื่ออีหยัง เพื่อเฮ็ดพันธุ์บ่ หรือเพื่ออีหยัง ถ้าดินข้างล่างมันแข็ง มันบ่ลงหัว แต่ว่ามันออก อันนี้มาเฮาเอาไปขยายได้ พื้นข้างในเฮายังบ่มี
ต้นดีไซน์ ต้องปลูกไว้ใกล้ๆ ต้นไม้จังซี่ก็
ฮะ
ปลูกใกล้ๆ ต้นไม้จังซี่ก็ได้ บ่มาต้องปลูกซั่นหรอก
อ๋อ ปลูกซั่นเดี๋ยวเฮาแยก
เจ้าไปเอาไม้เสละพันธุ์มัน โห บักขนุนนี่
ฮะ
เป็นหน่วยเร็วคักเนาะ
3 ปีแค่นั้นแหละ เฮาเนี่ยปลูกต้นเตี้ย
เกี่ยวกับนกมันตะพด 2 ปีก็ออกหน่วยแล้วบักขนุนอย่างนี้
เออ
มันกลายพันธุ์มามั้ง
ตาย
อันนี้บ่มีปลาติ เจ้าบ่เอาปลามาใส่ไว้ติ คือว่าเหี่ยมจ้ะ ตัวเงินตัวทองมีบ่
มี ธรรมชาติ
มีตัวเงินตัวทองมันลงล่ะ มันเหี่ยวมันลาดหมดน่ะ โอ้นบ่ แน่นอนเลยเว้ย อันนี้หัวกระชายบ่
จอบเราไม่กล้าเอามา เอามาที่นั่นประโคมเลยเหรอเฮ้ย
ว่าไม้ไผ่ก็แย่เว้ย ไปมาซื้อไม้ไผ่สัก 10 ลำเว้ย ไปเฮ็ดลักทุน ว้า อันนี้ปลูกกระชายด้วยนี่ รอแก้โควิดแบบนี้นะ เจ้าไปหาขิงมาปลูกไว้ได้ล่ะ
ขิงก็มี แต่ยังไม่ได้ปลูก
อันนี้ที่หัวมันนี่ที่เขาขายกันเป็นร้อยๆ หั่น
เออ 200
ฮะ
มี
บ่มีหรอก บ่มีหรอก ฟ้าทะลายโจรบ้านเดี๋ยวนี้จัก
ดูบ่รู้ล้ม
โดบ่รู้ล้ม ฟ้าทะลายโจรกะยาตัวมาปลูกว่ามันกะนั่นตัว ฟ้าทะลายโจรมันเป็นยาแก้หวัด
กินหลาย กินหลายก็บ่ดีดอก
เออ ไตพังหมด มันเป็นไปฟอกไตเหมือนกับบักนัดจังซี่แหละ
แล้วมันเฮ็ดให้ลิ้นบ่รู้รส
เฮากินทีละอย่างเม็ด สั่งเข้ามาของอภัยภูเบศร
เฮาบ่ได้เป็นโควิด เฮาก็อย่าไปกิน
โควิดบ่ต้องย้านหรอก รักษาหาย มะเร็งรักษาบ่หาย เจ้าน่าย้านกว่า
ว่าที่จะยิงทิศกะ ว่าก็นึกว่าไอ้ตานะ ตาปิ๋ว ตาปิ๋วก็ว่าละติดติด
เอ้ย บ้านตาปิ๋วซุ่มเสี่ยงตัวบักลูกซ้ายแกไปบ้านอีเดือนพุ่น
เลยก็ติด
เออ
อ้าว
บ้านอีเดือนน่ะ
อ้าว
แล้วจังว่า
ก็ซุ่มเสี่ยงตัวบักใช้แกกะนั่นตัว อีนาก็เอาหัวกระชายก็ขิงอะต้มแล้วก็ให้ตาปิ๋วกินอยู่หั่น เนี่ย ตะเลก็ต้องเอากินเด้
ตอนนี้ต้องมีระยะห่าง
ต้ม
ใกล้กันบ่ค่อยได้
ระยะห่างบ่ระยะห่าง เขาถามแล้วเขาไปสัมภาษณ์เขาคนเป็นโควิดพุ่นตัว
เจ๊
เออ ว่าอาการของมันนี่เป็นจังใด เป็นมาจังใด เป็นจังใด ไปจังใด เขาก็บอกเล่าอาการให้ฟังว่าโควิดก็เป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ คือจั่งเจ้าเป็นไข้หวัด รู้ว่าอาการปวดหัว เจ้าบ่กินยาพารา เจ้าบ่กินหยัง พออาการไปได้อยู่เนี่ยนะ พอสองสามมื้อนะ มันก็ที่เริ่มคอแห้ง เริ่มลงปอดแล้ว ทีนี้ก็เริ่มตายเด้ ทีนี้ก็รอไปบ่ไหว พอไปบ่ไหวก็รอไอ้
โควิดติ
ฮะ
คิดว่าจะเป็นโควิดติ
คิดว่าเป็นแต่ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่ยังน่าย้านกว่า แล้วก็ไข้นั่นก็น่าย้านกว่า โอ้ กล้วยอีหยังของเจ้านี่
เจ๊
โอ้
ปากช่อง 50
ดกคักเว้ย กล้วยอีสาง ปลูก
เออ กล้วยปาก
เบิ่งกล้วยเด้อเว้ย
เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ สาคูก็ปลูกไว้ อย่าต้องเอายูเรียมาหว่านนะแม่
โอ้ย แต่เฮาเฮ็ดเกษตรธรรมชาติ เฮาบ่ใส่ปุ๋ยยูเรีย
อ้าว แล้วเอาปุ๋ยหยัง ขี้ไก่นั่นแหล้ว ปุ๋ยควายนั่นแหล้ว โอ้ กล้วย กล้วยนี่ จักหวีวะนี่ สอง สี่ หก แปดหวี เก้า ทั้งเต้า เก้าหวีเต้า โอ้ย ดกอีหลีเว้ย เจ้าไปหาขิงมาปลูกไว้เดี๋ยวล่ะ ที่เจ้าเนี่ยปลูกขิงด้วย
มี เพิ่งเอามา เอารอให้มันแตกแขนงนิดนึง
ปลูกขิง ปลูกขมิ้น ปลูกนั่นแหล้วไว้ที่
ขมิ้นเฮาก็มี
เฮาบ่มีที่นะ มีที่เฮาก็ปลูกแบบนี้ล่ะ
ขมิ้นเฮาก็ปลูก
พอดีละหลังบ้านนี่
ปลูกไว้ ฮะ
หลังบ้านที่กลางมันเนี่ย ทางที่ถนนนั่น
โอ้ บ่แม่นที่เฮาเนาะ
บ่แม่นติ
บ่ ที่ลูกเฮา เฮาว่าเดียวเฮามาปลูก แม่ก็ยังบ่ตาย ก็ยังว่าเป็นของกูอยู่ ก็ยังบ่กล้าไปปลูกเตี้ย
ที่แบ่ง จะด่าแล้วนะ
ฮะ
แม่จะลงลำไยแต่ก่อนในสวนเรา
เออ
นาทำนาก็ไม่ได้เข้าเนาะ พ่อก็ว่าจะลงสวนลำไย ไปลงอ่ะนา
โอ้ ไก่ เลี้ยงไก่แย่ๆก็ได้เนาะ แบบนี้เนาะ เลยนะ
เดี๋ยวมันไก่เฮามันกำเริบเสิบสาน มันบ่ดีที่
ยิ้มเริ่มเลิกเสิบสานอย่างเดียวก็ปล่อยไป
นอกพื้นที่ให้เขายิงให้เขาฆ่าหมดแล้ว
โอ้ย
หากินธรรมชาติ
เฮาเลี้ยงไว้ทั้งแมวทั้งหมาไก่เนี่ย
อยู่ใกล้ๆเด้
เฮามีไก่อยู่ 40-50 ตัว ทั้งไก่ป่าไก่บ้านไก่หยังเลี้ยงไว้เป็นอภัยทาน เลี้ยงไว้เบิ่งเล่นเนี่ย
เฮาก็เลี้ยงไว้เยอะแยะตัว มันก็
อันนี้ที่บ่มีหยังแน่ก็แกล้งโมโหมัน ไม้ฟางไม้ฟาดคอ ต้มกินเป็นอาหาร
แกล้งโมโหเนาะ
แกล้งโมโหเด้อ ถ้าบ่โมโหบ่ได้หรอก ตัวเดโมโหบางทีไล่เห่อเห่อว่าไปนั่นก็ติ๊กยิงหัวเลย เออ มื้อนั้นก็โมโหมันบักปากง่องต้มไก่โอกพุ้น ต้มแล้วก็กินหลายเวลาอยู่
แกล้งโมโห
เออ ต้องแกล้งโมโห แม่นึกว่าเลมีข้าวอยู่นี่
บ่มี ถ้ามี เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวกำลังเฮ็ดอยู่ ใจเย็นๆ ซื้อตะเป้าก่อน
ไปซื้อแล้ว
เออ ไปหาตะเป้าก่อน ตะเป้าแย่หรอก
โอ้ หมาก็ฮ้ายคักเว้ย หมามันสิกัดเฮาพุ้น หมาก็ได้
บ้านไหน บ้านตะเป้าอะเนี่ย
เออ ตะเป้าแย่ เป็นโกดังเลย
เฮ้ย ยังเสื้อของเจ้าเนี่ย ซื้อมังคุดมาปลูกไว้ได้เด้นี่ สักสี่ห้าต้น
ก็ได้อยู่หั่นละ
บ้านตะเป้าแย่
เขาก็ทยอย
เออ ขอจบคลิปแค่นี้ก็แล้วกัน อย่าลืม
ซื้อเนี่ย
ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์
เนี่ย